สวัสดีทุกท่านครับ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้อง สำหรับฮานอยธรรมดา หรือว่าฮานอยปกติ ประจำวันที่ 19 เมษายน 2563 ครับ กระผมโชค ชัชวาลครับ นำแนวทางมาฝากมาต้อนพี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่ติดตามนะครับ สำหรับฮานอยธรรมดานะครับเนาะ สำหรับมื้อวานนี้สถิติบ่เข้าเด้อพี่น้อง มื้อวานนี้หลุด ล่างบนนี่หลุดไปเลยนะครับ ก็เรียนให้ทราบตามนี้นะครับ มื้อนี้มาลุ้นกันใหม่นะครับ มื้อนี้มาลุ้นกันใหม่ สำหรับวันที่ 19 เมษายนเนาะ ได้วางแนวทางไว้ตามนี้ครับพี่น้องนะครับ ซึ่งส่วนโตก็รูด 8 รูด 9 ไว้คือเก่า เสริมเข้ามากับมี 1667 นะครับ แล้วก็เด่นไว้ 1289 พี่น้องผู้ที่จะรูดส่วนโตนะครับ บ่จำเป็นจะต้องตามผมก็ได้นะครับ พี่น้องมัก 1 มัก 2 มัก 6 มัก 7 มัก 8 ก็ว่าไป ตามแต่พี่น้องชื่นชอบ ส่วนตัวก็รูดไปตัวใดตัวหนึ่งก็ได้คือกันนะครับเนาะ สำหรับ ID Line นะครับ ID Line ท่านที่ต้องการจะเข้ากลุ่มพิเศษ แจ้งว่าฟรีนะครับ บ่มีค่าใช้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อ ฟรีครับพี่น้อง บ่มีค่าใช้จ่าย ให้พี่น้องแอด ID Line มานะครับเนาะ ตรงนี้ก็แจ้งให้พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันนะครับ ท่านใดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมทำบุญทำทานเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เว้าหลายนะครับ เอาพอหอมปากหอมคอ โสกันเล็กๆน้อยๆ ตามข่าวกัน ก็อย่าลืมกันแล้วกันครับพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งไว้ กดซับสไครบ์นั่นแหละเนาะ กะขอให้พี่น้องนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ก็แจ้งให้ฮู้ว่าเป็นแต่แนวทางเนาะ เป็นเพียงแนวทางเพื่อให้พี่น้องได้รับชมนะครับ พิจารณาเป็นความบันเทิงครับพี่น้อง ท้ายนี้ขอให้พี่น้องจงโชคดี รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า เฮงๆ มันๆ รวยๆ เด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ